วันนี้เรามาดูกาแฟสดชงกันเห็นๆเลยนะครับ กับ หม้อต้ม บนเตาแก๊สเลย นี่ ดูคลาสสิกดีนะครับ วันนี้นะครับ MC ไม้ก็มารีวิวนะครับ เกี่ยวกับ การชงกาแฟ แบบสดๆกันเลย ใครติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าผ่านมานะครับ เกิดเลยนะครับ เกิดกาแฟนะร้านนี้นะครับ อยู่ข้างทางนะครับ ระหว่างเดินทางไปโรบินสันกาญจนบุรีนะครับ เราก็ต้องแวะมาชิมกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้
เฮ้ย คุณก็ ได้เนื้อตั้งตัว รอ
นะครับก็มีหลายคนนะครับเข้ามาทักทายแล้วก็มาชิมกาแฟนะครับ